ครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับอันนี้อีกหนึ่งเมนูนะครับ อันนี้แค่ครึ่งหางนะ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาดำน้ำยิงปลากันนะครับ ต่อไปนี้คลิปดำน้ำก็จะมีเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำเริ่มใสแล้วนะก็อย่าเบื่อกันแล้วกันใครที่ถามหาคลิปดำยิงปลานะชุดเตรียมปืนมาเรียบร้อยแล้ว ก็คอยติดตามรับชมคลิปใต้น้ำกันแล้วกันฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันจัดไป วันนี้จะใช้กระบอกนี้ลงนะครับตัวนี้จะเป็น มาเลสยาว 85 นะเพื่อนบอกว่าน้ำใสวันนี้จะเอาตัวยาวลงนะตัวนี้ไม่ได้ยิงนานมากแล้วนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอน้ำใส เจอแต่น้ำขุ่นๆก็เอาปืนสั้นลงอันนี้ตัวยาวไว้ยิงน้ำใส วันนี้ได้ออกงานแล้วนะฮะเดี๋ยวจะติดกล้องตรงนี้จะเอา เคสกันน้ำใส่ จะเอากล้องตัวนี้ ใส่ในเคสตัวนี้เวลาอยู่ใต้น้ำเวลาพูดอะไรเสียงมันก็จะอู้อี้นิดนึงนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับอุปกรณ์ดำน้ำยิงปลา ทุกชนิดนะฮะร้านเอกไดวิ่งมีจำหน่ายนะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ 0884597467 จัดไปแจ๋วทีมงานมาแล้วครับนี่พี่ยมนะครับพี่ยม
สวัสดีครับ
บาต้อมครับบาต้อม
สวัสดีครับ
แล้วก็ ไอ้ยังก็ลืมชื่อแล้ว
น้องพรครับ
ไอ้พร พ่อใหญ่มายังเนี่ย
สามี
พ่อใหญ่นี่ฆ่าเสือแล้ว เดี๋ยวรอเจ้าเอ็กมันอีกคนนึงเดี๋ยวเราลุยกันน้องนี่แหละ ปืนมันไกลแข็งเวลายิงแล้วมันกระเด็กหลบไม่โดนปลา จะได้แต่พอดีตัวใหญ่ อันนี้ผลงานขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะ พวงนี้ของเอกไดวิ่งนะ1 2 3 4ปนิน4ตัวบาชโด2นี่ผลงานของพี่พรขึ้นมาเมื่อกี้
นี่ตะเพียน
นี่ผลงานของต้อม
ต้อม น้องอยู่
ปนินใหญ่
น้องไปอยู่
บาชโด1บาชโดอีกโอ้เต็มลำรถพี่น้องวันนี้อัศจรรย์เหลือเจ้าเอ็กเจ้าเอ็กยังไม่ขึ้นน้ำเดี๋ยวรอดูผลงานเอ็กมันฮะ โอ้โหอลังการงานสร้างวันนี้
อันนั้นมันเป็นอะไร
ปลานินไม่ใช่น้อยๆนะครับดูครับขวามือ ผลงานเอ็กมาแล้วนะฮะนี่ครับโอ้
อยู่ไหนเนาะไอ้นี่อยู่ที่นู่นปลา
พลาดตั้งหลายตัว
ย
ตัวนี้แม่เป็นอยู่
มาแล้วครับนี่ครับผลงานครับปลานิล
พี่ไปแล้ว
เน้น
มีแต่บักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ตอนมันไว้กับตรงเหมียงน่ะ ข้ามเหมียงไปน่ะ
สุดยอดวันนี้เดี๋ยวเราเอา
แหมกวักมือเรียกตั้งนานไม่เห็นใครเห็นเลยวะ
ไปทำปลาจุ่มกันนี่ปลานิลจุ่มจัดไปครับ
ฝั่งนู้นเลยเหรอ
มันบ่แม่นไม้
สองเมนูนะวันนี้เรา จะ เผาเกลือกับ
เขาเกียร์
ทอดนะครับ
สองตัวเนี่ย
จัดไป
อันนี้ปลาราดพริกเขาอย่างนี้
ครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
เมื่อวันเคยเจอกูไหม
มาสุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ย่างปลา สุดจัด จัดไปครับมา เอาหูยขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ย ปลานิลใหญ่ ปลาเถอะพี่น้องเลย มาลองมึงดู จะต้องเปิดชิงก่อนเลยครับ
เนื้อ เนื้อยังเนียน
ปั๊บใส่น้ำจิ้มเข้าไปครับ เอาครับลองดูครับช่างตั้มครับ
แห้งแล้วครับ ร้อนไม่ร้อนเป่าก่อนครับ
ใส่เลย
เอาเป็นยัง
ได้เลยปาดเลย
เป็นไง
หวานขนาด
สุดยอด
ป่าธรรมชาติครับผม
มากินปลานำกันครับ
สอนผมอะไรวะ
อันนี้อีกหนึ่งเมนูนะครับ อันนี้แค่ครึ่งหางนะ ซูชิปลานะ อันนี้ ทำอันนี้ใครไปทำ
เอาไป ไอ้น้องเขาทำเลยเอาสองตัวก็ได้
จวดจวดมา
เปิดเอาเลย
เลือกเอาเลยตัวไหน
นี่นะครับก็หาอยู่หากินก็ประมาณนี้แหละมาดำน้ำยิงปลานี่ขอให้แค่น้ำใสไม่มีพลาดไม่มีแห้วนะ ถามช่างต้อมดูได้นะ กินปลาด้วยกันครับเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวไป หาปลาที่ไหนคอยติดตามกันนะครับก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงนี้เดี๋ยวกินปลาก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน